ห้องนอน ห้องน้ำ จากที่นอน
กินกาแฟจะกินเลยไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงพิมทาครีมก่อน ค่ะ จะหมดแล้วนะคะ เหลือแบบ ก้น ชิลมากค่ะ <laughs> happy มาก แต่ว่าแดดเริ่มมาแล้ว ตอนนี้คือแบบว่าแสงเริ่มเข้า ตอนเช้านะ เริ่มแบบ พระอาทิตย์มาแล้ว ตอนเช้าก็คือแต่ตื่นมาพร้อมกับ แสง นี้เลย ผมชี้อีกแล้วอ่ะ ที่คาดผมไปเก็บไว้ไหน จะหมดแล้ว พรุ่งนี้ก็หมดพอดี ออกมาเร็ว เอากี่โมง ไม่รู้พิมเอาไอ้ที่คาดผมที่มันเป็นยางๆอ่ะ วางไว้ตรงไหน ผมมันเป็นเขาๆอย่างงี้ <laughs> เฮ้ยไปวางตรงไหนเนาะสงสัยใส่ไว้ในกระเป๋า ก่อน
มันของมันวางวางอยู่ก็เลยต้องเห็นเยอะ งงอยู่
ดูทะเลบ้าง แดดเต็มมาก เจอแล้วไปเอาที่กระเป๋ามา ถ้ามีผมเส้นเล็กๆอะใช้แบบอันนี้ก็ดี อันนี้เป็นของ Invisibobble ชื่อ Multi Band เก็บหมดเลย คืออยากให้ได้เห็นวิวที่พิมพ์ดูไประหว่างนั่งทาครีมไปด้วยเนี่ยนะคะ มันก็จะแบบ อันนี้เลย คือที่พักคือนอน นอนตรงนี้แหละ คือนอนตรงนี้ นอนนี่ แล้วก็หน้าต่างอยู่นี้ มองไปก็คือเป็นทะเล ตอนกลางคืนก็ นอนฟังเสียงคลื่นอย่างเงี้ยค่ะ มันดีมากเลยอะ แล้ววันนี้มีแดด <sighs> ต่อไปเป็น ฮู ใช้เป็น water ก่อนตัว balancer ระหว่างรอครีมซึมก็ดูทะเลนะคะ ให้มองไปไกลนิดนึงค่ะ หน้าห้องมี เล้าเซต ให้ออกไปนั่งด้วย ซึ่ง เมื่อวานก็นั่งกลางคืน พิมนั่งออกไปนั่งตอนสามทุ่มครึ่ง สี่ทุ่มครึ่ง ดาวชัดมาก แล้วก็คุณแม่ออกไปนั่งเมื่อเช้านี้ ดื่มกาแฟตั้งแต่ช่วงสักประมาณ ก่อนเจ็ดโมงจนถึงแบบแปดโมงกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อีกขวดหนึ่งนะคะ อันนี้เป็น emulsion ใช่ ตอนเช้าวันนี้ วันนี้อากาศดีมาก คือตั้งแต่มาวันที่มาก็คือด้วยความที่ขับรถจากกรุงเทพมา มันก็ กว่าจะมาถึงเนี่ย เราก็แวะนู่นแวะนี่นะคะ มาถึงนี่ประมาณสี่โมงเย็น มันก็ครึ้มละ แล้วก็เริ่มมีฝนนิดหน่อย แล้วพอวันที่สองอ่ะ ฝนตกทั้งวัน ตกแบบพายุกระหน่ำมาก วันที่สาม วันที่สามอากาศดี อากาศดีเลยแหละ แบบดีแบบเหมือนวันนี้ แล้วก็วันที่สี่เมื่อวานนี้ คือ เมื่อวานนี้คือตกช่วงกลางวัน ช่วง ช่วง ช่วงระหว่างวันนะคะ ประมาณ สิบเอ็ดโมงจนถึงบ่ายสอง หลังจากนั้นก็ค่อนข้างโอเคละ แล้วก็ดีไปตลอดจนถึงกลางคืน จนถึงเช้านี้ แล้วก็วันนี้ดีมาก ก็หวังว่าวันนี้วันศุกร์จะอากาศดีไปทั้งวัน แล้วก็ พรุ่งนี้เป็นวันที่วัน วันที่หก ก็คือวันที่ขับรถกลับแล้วนะคะ มาอยู่ที่นี่ก็คือทำให้รู้สึกแบบ กลัวแดดน้อยลงเลยอ่ะ <laughs> เพราะว่า มัน มันดีมาก มันดีมากที่แบบจะได้ออกไปเดินเล่น ออกไปเดินแล้วแบบ อยู่ติดทะเล อยู่ใกล้ทะเลมากๆอะไรอย่างงี้นะคะ มันเลยทำให้แบบ อยากจะออกไปมากขึ้นแทนที่จะนั่งอยู่ในห้องอะไรอย่างงี้ นี่ขนาดอย่างเงี้ย คือยังไม่ทากันแดดก็สามารถที่จะนั่งตรงเนี้ย แล้วเปิด <laughs> ไม่งั้นปกติถ้าอยู่บ้านก็คือต้องอยู่ในห้องที่แบบมืดๆจนกว่าจะ ทากันแดดเสร็จเนี่ยนะคะ แล้วถึงจะเริ่มแบบออกไปข้างนอกได้อะไรเงี้ย แต่อยู่ที่นี่คือแบบ ตื่นมาก็เปิดแบบนี้ได้เลย นี่คุณแม่น่าจะออกไป เดินเล่นแล้วคุณแม่ออกไปเดินเล่นข้างนอก มาทริปนี้ก็ไม่ได้แต่งหน้าเลยด้วยนะ ดีสบาย แล้วก็รู้สึกแบบ เป็นตัวของตัวเองสุดขีดเลยทุกทริปเนี้ยคือแบบเสื้อผ้า ผมอะไรหน้าอะไรทุกอย่างเนี่ยรู้สึกแบบ ไม่ได้มีอะไรที่แบบต้องปรุงแต่งหรืออะไรเลย อันนี้คือทริปที่ดีมาก แล้วก็มากับแม่สองคน ก็ต้องบอกว่า ทดสอบความอดทนของกันและกัน คุณแม่ก็ต้องทนกับพิม เพราะว่าพิมก็เป็นคนที่ นิดนึง จะว่านะ พอโตมาแล้วอะ ทุกคนก็มี มีความ เป็นตัวของตัวเองนะ ก็ คนอื่นเนี่ยใช้กลางคืน พิมก็ใช้กลางวันก็ได้นะ เพราะว่าด้วยความที่ผิวเราแห้ง แต่ไม่ต้องใช้เยอะมาก เพราะว่าลงตะลุยมาหลายขั้นตอนมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้เป็นตัวที่หก ตัวที่หกแล้วนะคะ จะนวดนิดนึง เสียงคลื่นนี่มันฮีลจิตใจมากเลยอะ แล้วก็เมื่อคืนเนี้ย เราก็คือทุกคืนนะคะ เราก็จะได้เห็นว่า ว่าคลื่นน่ะ มันขึ้นมันลงถึงไหน ตอนช่วงที่เขาขึ้นเนี่ยนะ คือมาถึงตรงนี้เลยอะ เดี๋ยวชี้ให้ดู ตอนนี้คืออยู่ตรงนู้นใช่ไหมคะ ตอนเมื่อคืนน่ะถอยไปอีกนู่น ตอนกลางคืนน่ะถอยไปประมาณ ยี่สิบสามสิบ เมตรเลยอะ ตอนกลางคืนถอยไปอีก แล้วก็ตอนที่เข้ามาลึกๆอะ เมื่อวานเนี้ยตอนประมาณบ่ายสอง บ่ายสอง บ่ายสองนิดๆอะ เข้ามาถึงตรงเนี้ย เข้ามาถึงหน้าเก้าอี้ตรงนี้เลยค่ะ คือใกล้มาก เข้ามาแบบ ระยะประชิดสุดๆ ต้องยอมรับนะ กลิ่นของ กลิ่นของละแมคือแบบดีจริงๆ อ่า ดีมากเลยอะ แล้วก็มาใต้นะคะ อาหารแบบ อาหารรสชาติ คือที่ชุมพรเนี่ยอาหารเขาจะออกติดหวาน รสชาติแบบมีความหวานๆอะไรเงี้ย คือผัดอะไรผัดต้มทอดต่างๆอะ รสชาติจะติดไปทางหวาน แต่ด้วยความที่พิมชอบกินรสจัด แล้วก็ชอบกินรสหวานอะ มันก็เลย happy <laughs> แต่คุณแม่ก็จะแบบหวานหวานอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราเข้าใจนะ คนที่ไม่ชอบหวานก็จะเซ็งๆนิดนึง ชิเซโดนะคะ ไวท์ลูเซน อันนี้จะเป็นตัวที่เริ่มผสมกันแดดแล้ว อันนี้ก็ เอส พี เอฟ ห้าสิบ เฮ้ย ขอบคุณมากค่ะ ก็ต้องบอกว่าช่วงเป็น ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาก็คือดูแล ดูแลเต็มที่ค่ะ ดูแลเต็มที่คือเป็นคนที่ค่อนข้างใส่ใจ แล้วทีนี้คุณแม่พิมอะผิวดีกว่าพิมอีกเยอะมาก ก็ ก็ ก็เลยได้มาบางส่วน <laughs> อันนี้โชคดี พอดูแลต่อเนื่องมันก็จะช่วยนะคะ แต่หลังจากนี้พอ สี่สิบห้า สี่สิบ ปลายขึ้นไป พิมก็ว่ามันก็คงจะเป็นขาลงเหมือนกัน นวดคอไปด้วย ให้ดูอีกรอบนะคะ ว่าอันนี้ทริปนี้เอาอะไรมาบ้างนะคะ จะได้เห็น skin care ที่ใช้ ลิปมันใช้ของ Eucerin Lip Active นะคะ แล้วก็เอาเจ้าตัวนี้มาสเปรย์หน้าหน่อย ทรี ระหว่างวัน แต่ว่าด้วยความที่อากาศมันแบบเนี้ย มันก็จะหนึบหนับอ่ะ เราก็จะไม่อยากสเปรย์ระหว่างวันหรอก มันไม่ได้เป็นหน้าร้อนไง เป็นหน้าร้อนโอเค แล้วก็เซรั่มใช้ ชิเซโดอัลติมูนนะคะ ตัว eye ใช้ละแม แล้วก็ บาลานเซอร์ ฮู อิมัลชัน ฮู ครีม La Mer แล้วก็ครีมอีกตัวหนึ่ง moisture ที่เป็นแบบผสมกันแดดใช้ Shiseido White Lucent นะคะ แล้วก็กันแดดด้วยความใกล้หมดเลยถูกจับคว่ำไว้ไว้นะคะ ก็คือใช้เป็น Anessa นะคะ แล้วก็ไม่ได้แต่งหน้าอะไรเลย แต่ว่าใช้แป้งอย่างเดียว เพราะว่าด้วยความที่เราทามาแบบหลายขั้นตอนมากอะแน่นอนจะมีความแบบอยากจะหนึบนะคะ พิมก็ใช้แป้ง Purity แป้งของพิมนี่แหละนะคะ แล้วก็ใช้เป็นเบอร์ ศูนย์สอง ถ้าเกิดเห็นรูปที่ถ่ายทุกวันทุกวันทุกวันก็คือจะใช้อยู่อันนี้แหละอันเดียวนะคะ เอามาแล้วก็ไม่ได้ต้องพกแปรงแยก เพราะว่าอันนี้เนี่ย มีแปรงในตัวอยู่แล้วนะคะ แล้วก็สะอาดใช้ได้ ฮัลโหล ชอบเวลาที่แบบว่ามันสะท้อนกระจกแล้วเห็นกลับมานะคะ ตอนนี้อยู่ๆก็มีแมกเมฆมาบังพระอาทิตย์นิดนึงนะคะ คือดูดิแสงที่แบบพระอาทิตย์มันสะท้อนลงทะเลอ่ะ ดีดี ค่ะ ทากันแดดต่อนะคะ กันแดดยังไม่จบ นี้ใกล้หมดแล้วอันนี้คว่ำไว้เมื่อกี้นี้อย่างที่เห็น ว่าหมดแน่ ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้แหละอ้า โอเค เวลาทากันแดดนะคะ ถ้าทาเนี่ย ทาเหมือนทา skin care ได้เลยนะ <laughs> บางคนอาจจะแบบเวลาทากันแดดแล้วมีท่าเสร็จไหมไม่จำเป็นนะคะ ทาท่าเดียวกันได้เลย ปกติชอบนวด ก็นวดได้เหมือนกัน แล้วก็กันแดดบางตัวบางรุ่นน่ะ มันจะมีความแบบว่า เอ่อ เขาเรียกว่า เป็นมีความขาวนิดๆหรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะบางทีเป็น physical อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แล้วบางคนก็ชอบเนื้อหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่เป็นไรค่ะ นวดค่อยๆนวดช้าๆไปเรื่อยๆ ช่วยได้ แล้วก็ไม่ต้องทารวดเดียวจบ อย่างพิมอย่างเงี้ยพิมก็ต้องทาสองรอบสามรอบแล้วแต่อย่างเมื่อกี้เนี้ย White Lucent ก็เหมือนเป็น step แรกของกันแดด Anessa เมื่อกี้ก็รอบหนึ่ง อันนี้รอบสอง อะไรอย่างเงี้ย ก็ค่อยๆทาไปเรื่อยๆนะคะ ทาแบบทาจนกว่าจะรู้สึกว่า วันนี้มั่นใจที่จะออกไปเจอแดดอะ <laughs> เพราะว่ามันบางทีเรารู้สึกโหวันนี้แดดแรงจังอะไรอย่างเงี้ย ถ้าวันไหนที่แบบว่า แดดน้อยหน่อย ดูรู้สึกเหมือนครึ้มๆอย่างเงี้ย ก็ยังรู้สึกสบายใจที่จะทาน้อยกว่านี้อะไรเงี้ย แล้วก็หลังจากที่ทาเสร็จครบทุกขั้นตอนนะ ปกติพิมก็จะรอแป๊บหนึ่ง ก่อนที่พิมจะลงแป้ง เพราะว่าเราก็จะให้มันแบบเขาเรียกว่าไง ให้มัน ให้มันเซตนิดนึงอะค่ะ มันจะได้แบบว่าไม่หนึบมากนะคะ กันแดดลงมาถึงตรงนี้ด้วยนิดนึงก็ดีนะ จริงๆอ่ะควรจะทาไปถึงหลังคอเลย แต่ว่าพิมมีแจ็คเก็ต ปกติพิมอยู่ที่นี่ <laughs> พิมก็ใส่แจ็คเก็ตนะ ใส่แจ็คเก็ตที่เป็นใส่เสื้อ เอ่อ ซื้อมาจากญี่ปุ่นนะคะ มันจะเป็นแค่ผ้าธรรมดาเลย แล้วก็เหมือนมีฮู้ด แล้วก็ไม่ได้มี ไม่ได้มีกระดุมข้างหน้า เป็นแค่แบบเป็นชายยาวๆลงมา เหมือนกับใส่แบบกัน ยู วี กันแดด แล้วก็แบบกันลมอะไรอย่างงี้นิดนึง แล้วก็อีกตัวหนึ่งพิมซื้อเป็น Uniqlo ตอนนั้นซื้อไม่นานแล้ว แล้วก็ไม่ค่อยได้ใส่ เป็นแจ็คเก็ตเบาๆเลยค่ะ ที่บางๆเลย แล้วก็แบบเหมือนกันละอองฝนอะไรพวกนี้ แล้วก็กันลมอ่ะ อันนั้นดีมากเลยอะ คือพอมาทริปเนี้ย ตรงเป๊ะกับสิ่งที่ควรจะเป็นเลย เพราะว่าทริปเนี้ยวันที่ฝนตกมากๆอะ ลมมันแรงแล้วก็ ลมมันแรงแล้วก็ เอ่อ ละอองฝนเยอะมากอะไรเงี้ย รอบสาม แบ่งทาได้นะไม่ต้องรีบ สวัสดีค่ะพี่สุพีท หน้าสดเลยนะคะวันนี้ หน้าสดแบบตากแดดให้ดูด้วยโชว์ <laughs> ดู ดูคลื่นกันก่อนนะคะ ระหว่างที่นวด นวดกันแดด นี่ กลับมากันก่อนนะคะ ก็นี่คือทาครบทุกขั้นตอนแล้ว แต่ว่าปกติอย่างที่บอกเมื่อกี้ก็คือพิมจะรอนิดนึง ให้เขาเซ็ตนะคะ เพราะนั้นเดี๋ยวตอนนี้ก็คือจะเก็บของเข้ากระเป๋า พิมมีกระเป๋าอันเนี้ยที่ใช้มานานแล้ว เนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะคะ ก็คือจะเป็นกระเป๋าที่ใช้ในการแบบแพ็คของอะนะคะ ใช้ มีช่องใหญ่ อันนี้คือหนานะ ช่องใหญ่นี่คือใส่แชมพูแชมพูอะไรได้หมดช่องใหญ่ ช่องกลางตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีแบบช่องจิ๋วๆนี้ก็คือใส่พวกพลาสเตอร์ยาใส่ของอะไรเงี้ยข้างใน เออแต่ว่าข้างในตรงนี้ก็มีช่องจิ๋วอีกนะ เดี๋ยวนะ แป๊บนึง เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยเปิดเข้ามาด้านในด้านหลังอ่ะ ด้านหลังจะมีเป็นช่องย่อยๆ ซึ่งพิมจะเก็บพวกเนี้ยเซ็ตเย็บผ้าอะไรนิดเล็กน้อยๆ ตะไบเผื่อบางทีแบบว่าเล็บฉีกหรืออะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็ มีที่แขวน นี้เผื่อแขวน แล้วก็นี้เป็นด้านหน้าของเขา ซึ่งจะสังเกตเห็นว่าโลโก้ถลอกหมดแล้ว เพราะยังใช้มานานมาก แล้วก็ที่ด้านหลังเลยก็คือจะมีช่องซิปอีกช่องหนึ่งอะไรเงี้ย แล้วก็ด้านบนตรงนี้ มีหูถือ เผื่อหลังจากที่รูดซิปหมดแล้วนะ ก็คือมีหูถือนี้นะคะ ก็ถือว่าดีสะดวกแล้วก็เอ่อซิปเขาแข็งแรง แต่ก็ถ้าเทียบกับทั่วๆไปตอนนี้ที่ไปซื้ออะ ถ้าเกิดซื้อแบบพวกของมูจิอะ มันก็จะถูกกว่านี้ไง อันนี้คือค่อนข้างแพงนะคะ ของของร้าน Flight หนึ่งศูนย์หนึ่ง แต่ว่าทนจริงๆ ซิปแบบซิปแบบคุณดูซิปดิ ซิปใหญ่ อลังการเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นโลโก้ของยี่ห้อเขานะคะ Flight หนึ่งศูนย์หนึ่ง อันนี้ก็ของต่างๆนานาเยอะแยะมากมายค่ะ ก็เก็บ เก็บทุกอย่างเข้าช่องนี้หมด และ นะใส่ปึ๊บทำแบบนี้ได้เลย แล้วก็สำหรับทริปนี้เนี่ยสิ่งที่ทำให้มีความสุขมากคือหูฟัง หูฟัง บลูทูธนี่แหละนะคะ นี่เป็นรอยอะไรโดนอะไรมา เนี่ย คือแบบว่าเวลาที่นั่งอยู่ริมทะเลนั่งอะไรพวกอย่างนี้นะ ก็จะมีเครื่องดื่มสักแก้วหนึ่งแล้วก็ใส่หูฟังข้างเดียว ใส่หูฟังข้างเดียวพอ ก็คือฟังเพลงไปด้วย ฟังเคป๊อปไปด้วย แล้วก็อีกหูอีกข้างหนึ่งนั่งฟังทะเลไปนะคะ ฟังเสียงทะเล ดีมาก ดีมาก มาทาแป้ง mini tie-in <laughs> แค่จะบอกว่าเอาอยู่จริงๆ ไม่ได้ไม่ได้หลอกนะ แต่ว่าแน่นอนก็มีแป้งที่แบบราคาแพงกว่านี้อาจดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้ นะคะ เดี๋ยวคุณแม่คือไปนั่งทานกาแฟแก้วสองใช่ไหมคะ เมื่อกี้แก้วแรก โอเคใกล้แล้ว พิมไม่ชอบให้แป้งมาติดขนตานะ ถ้าเกิดว่าแป้งมันติดขนตาพิมจะเอาแบบ เอามือลูดออกอะค่ะ โอเค pretty ใช้เบอร์สอง เขียนชื่อไว้ด้วยเผื่อ <laughs> กลัวหายนะคะ เสร็จแล้วเอาของใส่กระเป๋ารูดซิปปิดปิดปิด อย่างในกระเป๋า <sighs> เรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้นะคะ ก็พร้อมที่จะออกไปนั่งดื่มโกโก้ที่ตรงคาเฟ่ข้างๆ ก็คืออยู่ในรีสอร์ทนี่แหละเป็นคาเฟ่ ก็คือริมริมทะเลอย่างนี้เลยเหมือนกัน แล้วก็เดี๋ยวจะทานข้าวที่นี่เลยด้วยวันนี้เป็นอิตาเลียนนะคะ เป็นพิซซ่า พิซซ่าริมทะเล จากมุมที่นอน อ่า ดีจัง แม่นั่งรออยู่แล้ว แม่นั่งรอ ไปแล้วค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวพิมไปดื่มกาแฟคุณแม่นะคะ สำหรับวันนี้ฟังเสียงคลื่นกันนะ ถ้าเกิดว่าเปิดมาเจอก็วันนี้ทำไมพิมพูดน้อยหรือพูดเสียงเบา เพราะอยากให้ได้ยินเสียงคลื่นเต็มๆนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย